ครับผม เรามาดูวิธีการใช้อ่า Camfrog Pro Code นะครับ อ่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีโค้ดนะครับผม มันจะเด้งขึ้นมานะครับ ให้แจ้งให้ซื้อโค้ดนะครับผม อ่าเราลองมาดูนะครับผม นะครับ อันนี้เป็นห้อง สิบแปดบวกนะครับผม เรามาดูกันว่าถ้าคนไม่มีโค้ดเนี่ย อาจจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เข้าห้องตามปกตินะครับผม เราลองส่องใครก็ได้ดูนะครับ จะติดนะครับผม เราดูได้ประมาณ ห้า วิ นะครับ จะขึ้นเป็น รูปดังกล่าวขึ้นมา Get Camfrog Pro for Unlimited Video Upgrade Now นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองดูวิธีการใส่โค้ดกันนะครับ วิธีการใส่โค้ดนะครับ เข้าไปที่ Camfrog ข้างบนตรงนี้นะครับผม ลงทะเบียน Camfrog Pro นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาโค้ดมาใส่นะครับ ครับผม พอเราได้โค้ดแล้วให้เราเอาโค้ดมาใส่นะครับผม โค้ดนี้ผมจะเป็นยกตัวอย่างโค้ดให้ โค้ดตัวนี้ก็คือเรายังใส่ไม่ครบนะครับ ยังมีอยู่อีก สามสี่ ตัวอยู่ข้างหลัง แต่ผมลบทิ้งไว้ เพราะว่าจะแสดงเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผม พอเราใส่โค้ดครบเรียบร้อยเนี่ย หน้าต่างหน้าจอก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ขอบคุณที่อัปเกรดระบบนะครับ แสดงว่าเราใส่โค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ลองดูตรงนี้อีกทีหนึ่งจะขึ้นถอดโค้ดนะครับ แสดงว่าเราใส่โค้ดโค้ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปที่ห้องเดิมครับผม โซน สิบแปดบวกนะครับ คราวนี้เราก็จะเห็นว่าตัวหนาขึ้นนะครับผม นะครับ ตัวหนาขึ้น เรียบร้อย นะครับผมจะเห็นหมดเลยนะครับผม แล้วก็สามารถเปิดได้หลายจอนะครับ เห็นไหมครับ เรายอมเสียเงินนิดหน่อย แต่ว่าเราเล่น Camfrog อย่างมีความสุขนะครับผม ไม่ต้องไปนั่งเปิดทีละห้าวิห้าวินะครับ แล้วถ้าเกิด กลัวว่าซื้อ โค้ดร้อยจอในเว็บไซต์หรือออนไลน์โอนเงิน หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้เงินนะครับผมเอ้ยแล้วแล้วไม่ได้โค้ดจริง กลัวโดนชิ่ง เราสามารถซื้อโค้ด Camfrog โค้ดโปร Camfrog จากร้านหนังสือได้นะครับผม ร้านหนังสือที่มีขายก็คือ ไอ ที Book House อยู่ Fortune รัชดา แล้วก็เซียร์รังสิตนะครับผม ครับ ดูนะครับ สามารถใช้งานได้ เปิดได้หลายจอมากครับผม เห็นไหมครับ